สวัสดีค่ะจ๋าค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะกันนะคะ
อะไรนะคะ
จ๋า
อะไรไม่ต้องเขินค่ะอะไรนะคะ
อย่าไปหาเอาลงเด้อกูเขิน
อะไรนะ อะไรนะกูเขินเหรอ เพื่อนเขินกล้องค่ะดิฉันก็เขินค่ะ
เรื่อง
ตอนนี้จะพาทุกคนมาคาเฟ่อยู่ ที่กรุงเทพนะคะ แต่ไม่รู้ชื่อร้านนะคะ
เป็นการเที่ยวที่
ตอนนี้กำลังบรรยากาศดีเลยค่ะ คนเยอะมากค่ะ
อะไรนะ
ดูจากด้านหลังดิฉันนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนมีปลาด้วย มองเห็นไหมคะ เพื่อนดิฉันไปนู่นแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพา ถ่ายรูปวิวธรรมชาติไปฝากนะคะ โอ้ my god ไหนเข้ากล้องหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีรอบที่10นะคะ
ก็พูดอะไรไม่ได้นอกจากคำว่าสวัสดีค่ะ
คาเฟ่อะไรก็ไม่รู้จักก็ไม่รู้ชื่อ ไปแล้วนะคะ